สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ je t' aime TV นะครับ ในเกม loong craft เช่นเดิมครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง skill นักธนูนะครับจะให้ดูกันครับว่า skill นักธนูนะครับ มีสีแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับเพราะตอนนี้ผมก็เรียนครบแล้วอันนะครับจะเหลือ1อันครับที่ยังไม่ได้เรียน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับทีละ skill นะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนครับว่า แต่ละสี นั้น แตกต่างกันอย่างไรนะครับ คือผมจะไม่ต้องแบบว่าตีโดยไม่ต้องมี skill นะครับ คือให้มี skill เลยแล้วกัน เพราะว่ามันมีทั้ง3อันแล้วว่า อันแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปพูดอีกทีนึงครับว่ามัน ตอนหลังว่ามันอะไรอะไรบ้างนะครับ ว่ามันลดอะไรบ้างเนี่ยคืออันนี้ลองให้ดูไปก่อนครับว่าในสีน้ำเงินนะครับ ก็คือนรก อัศนีน้ำแข็งนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้เมคานะครับ เอ้ยนวะเมคาพิรุณนะครับ ก็จะใช้อันแรกไปก่อนครับเนี่ยครับอันนี้ผมยังไม่เรียนเนี่ย ทันเนี่ยเดี๋ยวผมไปหาให้ดูนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นระเบิดครับ มังกรม่วงนะครับ ระเบิดครับใช้เป็นอันแรกก่อนครับ มันจะได้เร็วๆครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาไปเดี๋ยวผมจะพูดที่หลังที่ว่า อันนี้คืออะไรอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลองไปก่อนลองทีละ skill ลองให้ดูไปก่อนครับ นี่ลอง buff กันเลยครับ buff ระเบิดนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ พอเรา buff มาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับลูกระเบิดกลมๆนะครับ นะครับ แล้วก็มอนเนี่ยครับ มันจะมึนๆนะครับ มันจะไม่นี่ เนี่ยแต่ถ้าเกิดใช้คนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ นรกอัศนีครับ นะครับอันแรกครับ น้ำแข็งครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นเหมือนรูปไฟฟ้ารูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับ ต่อไปก็เป็นนวะเมคานะครับธนูฝนนั่นเองครับ ที่เราเรียกกันนะครับลองน้ำแข็งก่อนที่ผมเคยให้ดูตลอดนะครับ เนี่ยที่เคยใช้ตลอดมาก่อน จะเป็นน้ำแข็งลงมานะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันครับ เปลี่ยนเป็น น้ำแข็งเปลี่ยนเป็นนี่นะครับ พิษนะครับ สีเขียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสีเขียวเป็นอย่างไรนะครับ แล้วอันนี้ก็มาเป็นสีม่วงครับ เปลี่ยนไม่ได้แสดงว่าดีเลย์อยู่ครับแป๊บนึงเปลี่ยนนี้ก่อน อันนี้ก็มาเป็นอันนี้ครับ ดีเลย์เหมือนกันเลยครับ ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาอ่านอีกทีนะครับว่าไหน คือ ใช้อะไรนะครับ มาเริ่มบัฟกันก่อนเลยครับ นะครับ ก็จะมีรูปควันอะไรขึ้นมานะครับ อะไรแสงๆอะไรวิบๆเงี้ยครับ แล้วก็จะหายไปครับ อันนี้ก็ เป็นอัศนี นะครับ ล็อกขา เอาสีเขียวไม่ออกครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวลอง นวะเมคาก่อน วายโยกันครับ เป็นยังไงครับ นะครับ ก็จะเป็นสีม่วงๆลงมา เป็นเหมือนรูปไฟฟ้าอะไรสักอย่างนะครับ เห็นไหม นะครับ เดี๋ยวลองสีเขียวใหม่ครับ ที่ล็อกขานะครับ ทำไมมองไม่เห็นเลยครับเดี๋ยวรออีกที ครับ มันมองไม่เห็นเมื่อกี้ เดี๋ยวลองอันนี้ตัวนี้ครับ เนี่ยครับจะเป็นกลมๆฮะล็อกขาไว้จะเคลื่อนไหวไม่ได้นะครับ แล้วก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ อันนี้ก็เป็น skill ใบ้นะครับ จะมีรูปเครื่องหมายคำถามเครื่องหมาย stop อะไรสักอย่างครับอยู่ข้างบนนะครับ สีเขียวนี่ผมยังไม่เรียนเดี๋ยวผมไปหาให้ดูเดี๋ยวไป ไอ้นี่ครับตอนหลังครับ แล้วก็อันนี้ มังกรม่วงเขี้ยวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูครับ buff จะเป็นยังไงครับ นะครับ buff คล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับ R2 R3 นี่ไม่แตกต่างกันนะครับเอฟเฟกต์ นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมครับอันที่3ยังไม่มีนะครับ นะครับ แล้วก็ skill หมู่ครับ skill หมู่ก็จะประมาณนี้ครับ นะครับ โอเคนะครับก็เห็นแสง อย่างเงี้ยผมจะรู้เลยไงว่าอะไรออกไม่ออกครับอย่างนี้คือออกหมดนะครับ นะครับออกหมด เพราะว่าถ้าเกิดเป็นอาชีพอื่นอ่ะอย่างที่บอกว่าครั้งที่แล้วอ่ะเป็น อาชีพ นักเวทแต่ผมไม่รู้ไงว่ามันออกหรือไม่ออกเนี่ยอย่างเงี้ยมันออกแน่นอนครับเนี่ยผมดูเนี่ย เห็นไหมครับมันจะมีอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งกันละ อันนี้ก็จะมีรูปเอ๊ะเนี่ยเห็นไหมครับเมื่อไหร่เครื่องหมาย stop หรือเครื่องหมายคำถามอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนอีกทีครับ เอาเป็น อันนี้เป็นอันนี้แล้วกันครับ นะครับ อันนี้เป็นระเบิดนะครับ นะครับเดี๋ยวผมลองบัฟให้ดูครับ เนี่ยมันจะเป็นยังไงครับเนี่ย แล้วคนที่อยู่ตรงนี้มันก็จะมึนงงครับเนี่ย น้ำแข็งก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวสีเขียวผมไปหาให้ดูนะแป๊บนึงครับเดี๋ยวเรามาลองไล่ทีละ skill ก่อน ลองไล่ดู ว่าประโยชน์มันคืออะไรบ้างนะครับ นี่ครับ skill ก็จะเข้าไปที่สังเวียนนะครับ ห้างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองไล่กันครับว่า skill แต่ละ skill นั้น มันมีประโยชน์อย่างไรบ้าง อย่างนี้แรกครับ นรกอัศนีพิษนะครับ พิษนี่ก็คือ ที่จะตึงสีเขียวเมื่อกี้ครับ ตึงร่างศัตรูครับ 2.5 วินาทีนะครับ คือว่า ก็จะเคลื่อนไหวไม่ได้นะครับ 2.5 วินาทีนะครับ จะล็อกขาไว้ครับทำให้มอนหรือว่าคนนะครับ ที่เรา เนี่ยครับ จะจับขาล็อกขาไว้ครับ จะขยับไม่ได้นะครับ ต่อมาก็เป็นอัศนีนรกอัศนีจรัสนะครับ จรัสนี่ก็คือ skill ใบ้เองครับ ที่เขาเรียกกันในเกมนะครับ skill ใบ้ก็คือเรายิงไปแล้วศัตรูเนี่ยนะครับ และผนึก skill ของศัตรูนะครับ คือว่า ถ้าเราต่อสู้นะครับ คือผู้เล่นคนอื่นเนี่ยจะปล่อย skill ครับใส่เราไม่ได้นะครับ skill จะไม่ทำงานนะครับ ก็คืออันนี้เองนะครับ เวลา ลง war หรือว่า มอนก็ได้ครับ มอนก็จะไม่ตีเราเหมือนกันครับ ลง war หรือว่าลงสังเวียนอะไรเงี้ยครับ เราใช้อันเนี้ย เนี่ยศัตรูจะไม่ตีเรานะครับ เนี่ย แล้วต่อมาก็เป็นอันนี้ธนูฝนนะครับ นาวะเมคาพิรุณนะครับแล้วก็ที่น้ำแข็งที่ผมใช้เนี่ยมันก็ทำให้MS ลด MS ศัตรูลด 30% ต่อเนื่อง 2.5 วิ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่า MS เนี่ยแปลว่าอะไรครับ ถ้ามีเพื่อนๆรู้นะครับ ก็บอกผมด้วยนะครับว่ามันแปลว่าอะไรนะผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันแปลว่าอะไรนะ นะครับ แล้วก็วายโยนะครับนวะเมคาวายโยนี่ก็คือสีม่วงนั่นเองนะครับ สีม่วงนี่มันก็จะบอกว่าขยายเวลาธนูฝน 2 วินาทีนะครับ ธนูฝนก็จะขยายเวลาไปอีก 2 วินะ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวครับ นวะเมคาทันนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เรียนนะ อันนี้ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเกิดเวลาเรา ต่อสู้กับคนหรือว่าลงสังเวียนนั้นจะดีไหมอะเพราะว่ามันบอกว่าทำให้ defense หรือ def นะครับ ไม่รู้นะว่าเพื่อนอ่านว่าอะไรนะครับ บางคนก็อ่านว่า defense บางคนก็อ่านว่า def นะครับ จะทำให้ defense และ M defense นะครับ ของเป้าหมายนะครับ ลดลง 30% ก็ไอ้ defense หรือ def เนี่ยมันแปลว่าป้องกันนั่นเองนะครับ ทำให้ป้องกันเนี่ยของศัตรูเนี่ยลดลงครับ เป้าหมายครับ 30% ต่อเนื่องนาน 2 วิ ต่อเนื่อง 2 วินาทีนะครับ อันนี้ถ้าเกิดมันทำกับคนได้ก็ดีนะครับ เวลาลงสังเวียนหรือว่าอะไรสักอย่างผมว่านะ นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยลดลง 30 นาที ป้องกันไม่รู้ว่าคนได้ไหมหรือว่าเป็นแต่มอนอย่างเดียวนะครับ น่าจะได้คนด้วยนะครับผมว่า นะครับ ต่อมาก็เป็น buff นะครับ มังกร ม่วงระเบิดครับ ระเบิดก็ที่ผมบอกให้ดูเมื่อกี้ที่เป็นรูปวงกลมอยู่ข้างล่างนะครับ นะครับ เนี่ยระเบิดเนี่ยเป็นรูปวงกลมที่เรา buff ออกมาแล้วจะเป็นรูปวงกลมนะครับ เนี่ยบอกว่า up attack ครับ และระเบิดอัศนีภายใน 3 วินาทีทำให้ศัตรูในขอบเขตมึนงง 3 วิ ทำให้ศัตรูมึนงง 3 วินะครับ เอ้ยมึนงง 4 วิ อันเนี้ยถ้าเกิดใช้กับคนได้ก็ดีนะครับ ไม่รู้ว่าใช้ได้ไหม เพราะว่าจะทำให้ศัตรูมันงงเวลาลงวอลว่าเราอะไรเงี้ยครับ คนที่อยู่รอบข้างเราจะมันงง แต่ถ้าเกิด เนี่ยครับ ถ้าเกิดเป็นมอนอะเดี๋ยวเพื่อนดูดิ อันเนี้ยผมนี่อยู่ นะครับ เนี่ยระเบิดเนี่ยเห็นไหม เอา บั๊กอีกครับ ไม่เห็นอีก เนี่ยมัน โอ้โห ไม่เห็นอีก มันจะระเบิดอะครับ มันจะเป็นเมือง มันจะงงๆอะครับ แบบว่ามึนอะ นะครับ ต่อมาก็อันนี้ มังกร ม่วงซ่อนนะครับ ก็จะอัพ Attack คืออัพโจมตีนะครับ ผลอัพโจมตีลดลงหมายความว่าไง อัพโจมตีลดลงแต่จะ ไล่ศัตรู3วิหมายความว่าไงผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ผมไม่เข้าใจเลยครับ เพื่อนๆรู้ช่วยตอบด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ครับอัพ Attack ทุกครั้งที่โจมตีนะครับ จะขยายเวลา1วินาทีนะครับ สูงสุด9วินาทีเนี่ยเพื่อนๆแนะนำให้ผมใช้นะครับ อันเนี้ยเขาบอกว่าเวลาลงนะผมลงไอ้นี่ไง ลงกักมานะครับบอกให้ใช้อันเนี้ยครับ บอกว่ามันจะได้โจมตีครับ มันจะแรงนะครับ ตัวนี้ผมใช้ตลอดเลยเนี่ย ผมใช้คู่กับอันเนี้ยครับ อันเนี้ยมันบอกว่าโจมตีทุกครั้งจะอัพ Attack จะอัพโจมตีนะครับ ทุกครั้งจะขยายเวลา1วิสูงสุด9วินาทีเลยนะครับ เนี่ยผมก็ใช้คู่กับเนี่ยวายโยครับ เพราะว่าโยมันบอกว่าขยายเวลาเพิ่ม2วิ ถ้าเราใช้คู่กับอันนี้มันน่าจะดีนะผมว่า ตอนนี้ผมก็ใช้อันนี้ครับ มังกรนะครับ เขี้ยวนะครับ แล้วก็วายโย แล้วก็จลัดนะครับ ที่ผมใช้นะครับ3อัน แต่นี้เวลามันล็อกขาผมก็ใช้อยู่เหมือนกัน เป็นบางที นะครับ อันเนี้ยผมลองใช้ลงสังเวียนก็ดีนะครับเนี่ย3อันเนี้ยบัฟ3อันเนี้ย เนี่ย เอ้ย3อันเนี้ยครับเนี่ยผมใช้ แต่ไม่ได้ลองอันเนี้ย เดี๋ยวลองเรียนก่อนครับ ว่าจะลองอีกดูว่าถ้าเกิดเราลงสังเวียนอ่ะมันจะดีป่ะ เพราะมันลดป้องกันนะครับ หรือว่าเวลาเราลงวอล จะดีไหมอ่ะเนี่ยครับ เพราะมันลดป้องกันอ่ะของผู้อื่น นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ของนักธนูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ skill เนี่ยสมุด skill นะครับ ก็ซื้อ มันจะบอกนะครับ1ตำราเวล1เวล2นะครับ เวล3ก็คือเวลาเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆที่เล่นนานแล้วคงรู้แล้วครับ แต่ถ้าเพื่อนๆที่เล่นใหม่ๆนะครับ ที่มันใช้ทำอะไร นะครับ มันจะขึ้นนะครับได้เพื่อนๆเนี่ยเงื่อนไขข้างล่างนะครับ เงื่อนไขเวล77ใช่ไหม ใช้เงินเท่านี้ ขีดตำลึงอีแปะเท่าไหร่ครับเนี่ย แล้วก็ใช้ตำรา skill เห็นไหมครับ เวล1 2เล่มเห็นไหม มันเหมือนเรามองไม่เห็นนะอย่างเงี้ยล่างก็จะเป็นเวล2 2เล่มอ่ะเดี๋ยวมาลองดูนะครับสุดท้ายเนี่ยผมยังเรียนไม่นี่ไง56เนี่ยผมไม่ได้เรียนเห็นไหมครับเลเวล56ใช้เงินเท่านี้ใช้ skill ใช้ตำรา skill เวล5 1เล่มนะครับ อันนี้คือจะไม่มีเลข2ข้างหลังเห็นไหม นะครับ คือเรากดซื้อไปครับ เนี่ยกดซื้อเนี่ยมันก็จะมาหน้านี้เห็นไหมครับ เราก็ซื้อเนี่ยเวล5ไปแต่ผมไม่มีไง เกียรติผมหมดแล้วเพราะอันนี้ผมก็ไม่ได้เพิ่งเรียนเมื่อกี้ผมเรียนนี่ไปลืมเก็บไว้อัพให้ดู นะครับ ถ้าเมื่อเราซื้อมาอย่างใช้2เล่มเราซื้อมา2เล่มนะครับ ปุ๊บมันจะขึ้นบวกตรงนี้ครับ เนี่ย ขึ้นบวกตรงนี้ให้เรากดบวกก็ได้ค่า cap ด้วยนะครับเนี่ยมันจะเพิ่มค่า cap ได้นะครับ ต้องเรียนให้นะครับ มันจะมีเวลบอกครับเนี่ยเรียนให้สุดแต่เวลเราอะครับ ครับ ก็ มีอะไรเพิ่มเติมไหมอ่ะ เนี่ยบั๊กอีกแล้วครับ เดี๋ยวเราลองไปหา สีเขียวให้ดูกันครับ เนี่ยครับเนี่ยไม่ออกเห็นไหมไม่ออก อย่างเงี้ยไม่ออกจะเป็นอย่างเงี้ยครับ เนี่ยบางทีมันจะบั๊กเหมือนกันครับ เราต้องหาจังหวะให้ดีบางทีอย่างเงี้ยไม่ออกครับเนี่ย เดี๋ยวผมลองไปหา skill สีม่วงให้เอ้ยสีเขียวให้เพื่อนๆดูนะครับ skill ฝนอะ ผมไปหาแป๊บนึงเดี๋ยวผม stop คลิปก่อน นะครับ เจอเพื่อนใช้แล้วคนนี้ครับ เดี๋ยวดูนะครับ มาน้อยนะครับ มาน้อย ชอมมาน้อยนะครับ ใช้ skill วายโยนะครับ เอ้ยใช่ป่ะ ลืมชื่ออีกแน่ๆนะครับเนี่ยครับ เอาไม่ออกอีก โอ้โห เมื่อกี้ยังออกอยู่เลย แป๊บนะครับ นี่ครับ สีเขียวชื่อ ทันนะครับ นาวะเมคาทันนะครับเนี่ยมันจะทำให้ defense นะครับ ลดลงนะครับเนี่ยหรือ def นั่นเองนะครับ ไม่แน่ใจนะเรียกว่าอะไร เมื่อกี้ยังออกอยู่เลยอ่ะพอผมมาไอ้นี่คลิปเมื่อกี้ผมยืนดูอยู่เขาออก2รอบแล้ว เนี่ยพอผมกดถ่ายปุ๊บไม่ออกดูดิ เอามีจี้มาอีกนี่เนี่ยครับเห็นไหมจะเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยครับเนี่ยนะครับ นะครับเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ก็คือประมาณนั้นนะครับ ถ้าเกิดไม่มีสีเขียวข้างล่างอ่ะมันก็คือมันไม่ออกนั่นเองครับเดี๋ยวเราลองนะครับ นะครับ อย่างเงี้ยสีม่วงออกครับเนี่ยเห็นไหมก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ โอเคนะครับ ก็ นั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงนะว่า อย่างไร คือ ผมที่ผมไม่นี่นะครับ แนะนำว่าถ้าที่ผมใช้นะความส่วนตัวนะครับ ว่าถ้าถูกไม่ถูกไงก็มีเพื่อนๆ ถ้าที่รู้ก็เข้ามาบอกนะครับ อันนี้ที่ผมใช้เวลาใช้ตลอดนะครับ เวลาแบบว่าตีคนหรือว่าอะไรเงี้ยครับ อันนี้จะใช้ตีคนนะครับ อัศนีนรกอัศนีจรัสเนี่ยครับ จะใช้ตีคน อันนี้ก็ใช้เวลาล็อกขานะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันดีไหมอ่ะ แต่อันนี้มันจะเป็นเหมือนว่า slow ครับ เวลาศัตรูเนี่ยมัน slow ครับ นะครับ แต่ผมใช้อันนี้อยู่นะ แล้วอันที่สองเนี่ยก็น่าจะเลือกใช้เอาครับ อย่าง อันเนี้ย ทำให้ศัตรูบาดเจ็บลดลงเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันดีไม่ดี แต่อันนี้ผมว่าค่อนข้างดีอันเนี้ยเวลาถ้าสู้กับคนนะครับ ใช้กับคนอะนะครับ ใช้กับตัวละครเนี่ย อันนี้ทำให้ ลดลง 30% นะครับ แต่อันเนี้ยเวลาเราปล่อยบอทเนี่ยผมว่าน่าดีเนี่ยปล่อยบอทหรือว่า พวกลงวงกตพวกแบบว่าลงกักมารอะไรพวกเนี้ยครับ เนี่ยธนูฝนเนี่ยครับเนี่ยเพราะมันจะเพิ่มเวลาไปอีก2วินาทีไง ตอนนี้ผมก็มาใช้นี้อยู่ นะครับ แล้วก็ buff นี่ ก็อันนี้ระเบิด ตอนแรกผมว่ามันก็ดีนะ แต่เพื่อนบอกว่าใช้อันนี้ดีกว่าครับ เนี่ยมันจะ อัพ Attack นะครับ หากโจมตีในช่วงเวลา buff ผลจะขยาย ผลโจมตีจะขยายเวลา คือมันจะขยายไป9วิครับ เนี่ยมันจะ1วิถึง9วิที่ผมอ่านให้ดูแต่ทีแรกเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ผมก็เลยใช้อันนี้มานะครับ แต่ผมชอบรูปอันนี้มากกว่า มันเป็นรูปกลมๆอะเวลาเรา buff อะ มันเท่ดีครับ สวยดีครับ นี่ไงผลอัพ Attack จะเพิ่ม 9,000 แต่นี้เพิ่มเท่าไหร่อ่ะ เพิ่ม 9,000 แล้วก็จะเพิ่ม Attack ในช่วงขยายเวลาอีก 10,000 กว่าเลยนะครับ อัพ Attack เนี่ยครับ ก็ประมาณนะครับที่ผมใช้อยู่ก็จะประมาณอันนี้นะ ที่ใช้ตอนนี้ครับ นี่ครับ สีม่วงหมดเลยครับ แล้วก็เปลี่ยนเอาครับ แล้วแต่ว่าจะเอาใช้อันไหน เนี่ย บางทีผมก็ใช้อันเนี้ย แต่ผมเวลาปล่อยบอทผมจะใช้อันเนี้ย เนี่ย อันนี้แล้วก็ นะครับ สีม่วง เวลาไปปล่อยบอทวงกตหรือว่ามาเก็บเวลครับ ใช้อันนี้นะ อันบนผมก็จะใช้เป็นอันนี้ เนี่ย ผมว่ามันเหมือนมันตีมอนได้หลายตัวดี นะครับ ถ้าเป็นปล่อยบอทนะ ผมจะปล่อยแบบนี้นะครับ สีน้ำเงิน สีม่วง แล้วก็อันนี้ ถ้าเกิดตีคนอย่างผมก็จะใช้อันนี้ หรือบางทีล็อกขาก็แล้วแต่นะครับ ถ้าลงวอลลงสังเวียนผมใช้ skill ใบครับตลอด แล้วก็ อันนี้ก็สลับเอาครับ แล้วแต่ ส่วนนี้ที่หลังๆผมก็จะมาใช้อันนี้หมดเลยนะ ใช้สีม่วงเลยครับวายโย เดี๋ยวจะอาจจะซื้อสีเขียว ถ้าเกิดลองใช้ดูว่ามันถ้ามันดีก็จะใช้สีเขียวนะครับ ครับ แล้วก็หุ้ยตายเลยใครมาตีไม่รู้ แล้วก็นะครับ buff ตอนนี้ผมก็ไปใช้อันนี้เลย เวลาอันนี้ใครมาตีไม่รู้ นี่ครับ ใช้อันนี้ครับ มันจะเพิ่มเวลาไปอีกครับ บัตรช่วยเพิ่ม attack เคียวนะ เคียวนะครับเพื่อใครมาตีเมื่อกี้ นี่ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ออกไหม อันนี้ออกนะครับ แล้วก็อันนี้ skill ใบ โอเคครับ งั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ นะครับไปดูอันนี้อีกทีหนึ่ง skill ของเพื่อนคนนี้ นะครับ สีเขียวนะครับ ออกสิครับ ไม่ออกอีก เดี๋ยววันหลังผมก็จะมาพูดเรื่อง ไม่ออกครับ ไม่ออกจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าไม่ออก ไม่เต็มที่ครับ คือผมจะมาพูดเรื่อง นะครับ เรื่องการใช้ยันล็อกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ย นักธนูเนี่ยมันต้องเป็น Attack นะครับ หรือว่า M Attack มันแตกต่างกันอย่างไร บางเพื่อนบางคนยังไม่รู้นะครับ เนี่ยต้องออฟอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องนี้แล้วก็พูดถึงเรื่องยันล็อกด้วยนะครับ โอเคครับ ว่านักธนูต้องใช้อันนี้วิต้องใช้อันนี้อะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีหนึ่ง ก็ คลิปนี้ถ้า ตกหล่นอะไรต้องขอโทษด้วยนะครับ หรือว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษนะครับ ครับกลับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ